เป็นเหมือนกันไหมคะ มื้อไหนมีของทอดทานคู่กับน้ำพริกและผักสดเยอะๆ บอกเลยว่าเจริญอาหารแบบสุดๆ แล้วสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในหยิบเพลินมาก เริ่มจากการหมักหมูด้วยผงปรุงรสไข่ไก่และงาขาว ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีและแป้งทอดกรอบ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน
มีของทอดก็ต้องมีน้ำพริกไว้ทานคู่กัน โดยน้ำพริกที่เราเลือกทำวันนี้จะเป็นน้ำพริกเห็ดเข็มทอง
นำเห็ดพริกกระเทียมหอมแดงไปคั่วให้สุก ส่วนผสมแบบละเอียดเราแปะไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ โขลกเครื่องพริกของเราให้ละเอียด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยผักชีและต้นหอมซอย เท่านี้ก็จะได้น้ำพริกเห็ดไว้ทานคู่กับสามชั้นทอดแล้ว ไปทอดหมูกันต่อค่ะ น้ำมันพืชที่เราเลือกใช้วันนี้จะเป็นน้ำมันพืชลีลา คุณค่าดีๆจากสวน 100% มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ใช้ได้ทั้งทอด ผัด อบ ครบจบในขวดเดียว ที่สำคัญยี่ห้อนี้ได้รับการการันตีรสชาติโดยเชฟระดับสากล
ทอดออกมาแล้วหมูของเราสีเหลืองสวยกรอบน่าทานสุดๆ ทานคู่กับผักสดเยอะๆ น้ำพริกเห็ดที่เราโขลกไว้นี้เซฟเก็บไว้ได้เลยค่ะ
สูตร
ทำเมื่อไหร่ก็อร่อย
สำหรับใครที่สนใจหาซื้อน้ำมันพืชลีลาได้แล้วที่โลตัส โลตัสโกเฟส บิ๊กซี 7-ELEVEN ท็อป ซีเจมอร์ กูเม่มาร์เก็ต ร้านค้าชั้นนำซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ
ใช้ดีจริงๆนะ อยากให้ลอง